โดยองค์การบริหารส่วนตำบลขามเฒ่าจังหวัดนครพนมนะครับจัดงานวันลิ้นจี่ของดีตำบลขามเฒ่า สร้างการรับรู้สินค้า GI ส่งเสริมสนับสนุนผลผลิตการเกษตรในพื้นที่ ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลขามเฒ่าอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนมนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดงานวันลิ้นจี่ของดีตำบลขามเฒ่า และโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ประจำปี 2567 ที่องค์การบริหารส่วนตำบลขามเฒ่า โดยสภาองค์การบริหารส่วนตำบลขามเฒ่า ร่วมกันกับภาคีเครือข่าย และพี่น้องเกษตรในพื้นที่จัดขึ้น เพื่อส่งเสริมกลุ่มเกษตรในพื้นที่ตำบลขามเฒ่า สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ เป็นการกระตุ้นส่งเสริมและสนับสนุนให้ลิ้นจี่และผลิตผลทางการเกษตร อื่นๆของเกษตรกรตำบลขามเฒ่า ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมาได้รู้จักกับลิ้นจี่พันธุ์นพ.1ของจังหวัดนครพนม ที่เป็นสินค้า GI ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กับกรมทรัพย์สินทางปัญญา เป็นการรับรองถึงแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์ โดยมีความเฉพาะโดดเด่นเป็นพิเศษ คือมีผลขนาดที่ใหญ่ เปลือกสีแดงอมชมพู รูปทรงเหมือนไข่ เนื้อผลแห้งสีขาวขุ่น รสชาติหวานอมเปรี้ยว ไม่มีรสฝาด เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวและชาวจังหวัดนครพนม ซึ่งในปัจจุบันนะครับมีพื้นที่ปลูกลิ้นจี่พันธุ์นพ.1มากกว่า 200 ไร่ ให้ผลผลิตในช่วงเดือนเมษายนของทุกปีครับ
ครับนอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ประชาชนชาวตำบลขามเฒ่าครับได้รู้สำนึกในบุญคุณของผู้มีพระคุณ จึงจัดโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุขึ้นพร้อมกันนี้ครับเพื่อเอาใจใส่ผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในครอบครัวครับสำนึกในพระคุณของผู้สูงอายุที่สร้างประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองมาแล้วนับไม่ถ้วน โดยภายในงานมีกิจกรรมการประกวดลิ้นจี่ผลดก ลูกโตรสหวาน กิจกรรมผู้สูงอายุและการประกวดการแสดงเพื่อประชาสัมพันธ์ลิ้นจี่นพ.1การประกวดซุ้มนิทรรศการ การออกร้านของเกษตรกร การแสดงกลองยาวและฟ้อนรำ ชมชิมช็อปลิ้นจี่นครพนม และสินค้าเกษตรของดีตำบลขามเฒ่าครับ